อ๋อเจอแล้วเอ้าคือบ่มีคนบอก มีคนมาด้วย มีไม่ออกมาอยู่บะ นมัสการค่ะ หลวงพ่อบอกเออว่าสัน <laughs> มาก่อน ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เอาถ่ายรูป
คะ
เออถ่ายรูป
ถ่ายรูป มาไม่ออกมีอยู่บ่คะ ไม่ออกบ่ทันมาบ่
บ่ทันมาบ่อยากบ่ทันมา
ปอ
ก็ได้บ้านจากกินบ้านทาง
หิกเพียวหน้าที่กันเลยว่าโซ่ได้อยู่บ่คะ
ได้หมด
ได้หมดนะ
กับโซ่ทางเรา
ค่ะ
ไทยกับบ่คล่องสำเร็จ
ว่าไทยไทยบ่คล่อง แสดงว่าหนูมาเป็นคนแรกบ่นี่ คือถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็มาสัมผัสเช้านะคะ เอออันนี้ก็คือ ปูสาดแบบนี้เนาะ
เออปูสาดนั่นละ
สาดนี่ละ
เออโยมประสูนในนะเพื่อเราถวายนะให้อาจารย์โยมไปสู่กว่าไป สู่กว่าเป็นนาว
สูตรจะพวกสูตรจะพวก อุ้ยอุ้ย
เออกินนะสุภาพ
สูตรจะพวกเนาะ
เพื่อโยมถวายนะถวาย
ถวายสังฆทานจริงๆ
มีมาเนี่ยโชว์ให้ได้เนาะ
ครับโทษแล้วเนาะ
โชว์ให้ได้แล้ว
กุสุมานก็โทษไปแล้วเลยแล้ว
กุสุมานก็โซ่หลาย นี่นะคะ คือที่พักสงฆ์
อาจารย์สาครก็เปิดโซลาร์เจอ
ค่ะ
อาจารย์สาครก็เปิดโซลาร์เจอ
อ๋อเปาะเจอ
เปิดเจอ
มีจักรูปอยู่นี่ค่ะ
บารุ
สองรูปเนาะนโปธุระนะหมายถึงว่าเขามีกิจนิมนต์ใช่ไหมคะ
มาคิดนี่มันก็แล้วมีนะจะวีเลยเท่าตัวบ่อยละ
ฮะบอกเพิ่นพระอาจารย์สาครเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่นี่บ่คะ
วัดอาสประจำวัดที่ไหน
อ๋อเขาจำวัดที่นี่ เขาจำที่นี่อยู่
บางทีก็โดนซบซบอะไรไอ้เนี่ยครูมันไปแล้วมาลัง
อ๋อยาคู่บ่หลายเพิ่นก็
อะไรก็นิมนต์เขาอาจจะทำอะไรดังเลย
กิจนิมนต์หลายเนาะ
แม่คิดนิมนต์เลยผมเชื่อต้องเปิดแล้วต้อง
ฮะ
ผมเชื่อต้องเปิดแล้วต้อง
ว่า
กลุ่มเธอดึงเจ้าดึงเจ้าไหนลมเพิ่มเจ้า กลุ่มมือส่งกันอะไรพ้นละที่ลงกันละ
ค่ะ
ดึงเอาดึงแล้วดึงเธอกันเลย ดึงเก๊กเธอแล้วเนาะ
ค่ะ นั่งท่าแล้วสัน นั่งทาก่อน
ตรงแรก7 โมงกว่าก็เผื่ออะไรจุกันเลย
ฮะ7 โมงกว่าพุ่นบะ
เออไม่ก็6 โมงที่จะเสร็จครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนค่ะ
ไม่กิน
มองไอ้
ตอนนี้6:42
7 โมงตรงแรกเผื่ออะไรจุ
โอ้หนูก็เจ้าขนาดยังมาทันไป ตอนนี้
โอ้เผื่อเราสั้นว่ากันเดี๋ยวนี้
โอ้เนาะ อันนี้เป็นบริเวณ
มองไม่ต้องจุเลย
วัดทั้งหมดเนาะสำนักสงฆ์น้องงูแว่นบ่
น้องแว่น
น้องงู
น้องแว่นน้องแว่นน้องงู
น้องผักแว่นเนาะ เบิ่งขออนุญาตถ่ายกันด้วยค่ะ เผื่อว่ามีพุ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ให้คนมุงเฮ็ดคือเขาได้มุงนี่
อันนี้คือ ค่ะ
เทศเลย
อันนี้ก็คือบริเวณ สำนักสงฆ์นะคะ ศาลานี่ กำลังก่อตั้งอยู่นะคะ ถ่ายก่อนนะคะเผื่อว่าญาติโยมมาจักหน่อยต้องรอสักพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กุฏินะคะ แต่มีแนวแอมเอาไว้นะคะ นอนแบบนี้เลยนะเพิ่นก็เลยนะคะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ มีสองรูปนะคะที่นี่ แต่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ศาลานี่ใหญ่ทีเดียววันนั้นไม่ได้มากับคุณนายโพธินะคะ ว่าจะมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้มานะคะ โอ้ศาลานี่ตั้งไว้น่าจะประมาณ2 ปีแล้วมั้งเนี่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิอีกหนึ่งหลังนะคะ อันนี้พระสงฆ์ก็ เพิ่นนอนแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ใครอยากมาทำบุญก็มาได้นะคะแต่เส้นทางก็จะไกลสักหน่อยนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะเผื่อว่า มีใครอยากจะมาทำบุญนะคะ มาได้นะคะ ทางน้องก็จะเป็นสระนะคะนะ ลืมถามว่ามี ไฟฟ้ามาถึงไหม เดี๋ยวค่อยถามเพื่อนที่หลังนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำปิกนิกมากเลยห้องน้ำนะคะ ดูก่อน ปิกนิก ห้องน้ำแบบปิกนิกนะคะ มีท่อประปา มีน้ำด้วย ไหนดูสิ เข้าท่ามากเลย แบบเป็นห้องน้ำที่แบบ เล็กๆแต่สะอาดสะอ้านน่าดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้เข้านะคะแต่ว่า เปิดให้ดู7 โมงกว่านะคะ ที่ญาติโยมจะมาสัมพันธ์เศร้านะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นกุฏินะ ถ้าศาลาเสร็จเนี่ยคือสมบูรณ์เหมือนกันนะคะเนี่ย คือสวยเลยล่ะค่ะ การสร้างก็ต้องใช้งบประมาณนะคะ เป็นส่วนห้องน้ำของพระนะคะ อุ้ย เนี่ยแมงมุมนะคะเนี่ย อันนี้แมงมุมนะ เห็นไหมยายแมงมุมวู้ ต้องถามว่าท่านไปบิณฑบาตที่ไหน นะคะ
ที่นี่เลยบาปั๊มที่เลย ครับคำตอบของเพื่อน
มีกลองด้วย7 โมงกว่าก่อสร้าง
วักคน
เราต้องรอก่อน
เล่น
ทีนี้ก็ตรงที่เก็บถ้วยชามนะคะ วันนี้เราก็ต้อง เก็บถ้วยชามให้เรียบร้อยเหมือนเดิมก่อนที่จะลา แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเราก็รอไปก่อน ก็สะอาดสะอ้านทีเดียวนะคะแถวนี้ ตรงนี้นะคะ รีวิวให้ดูค่ะทุกคน วัดบ้านเรา สำนักสงฆ์บ้านเรา ที่นี่มีไฟฟ้าเข้าไหมคะนี่
บ่มี
บ่มีไฟฟ้าฮะ ใส่พลังงานแสงอาทิตย์บ่คะ
เออ
โอ้ตรงนั้นก็เป็นกุฏิคือกันบ่คะน่ะ
กุฏิ
อ๋อ
พ่อ
กุฏิอัน
แม่นอย่าพอทุกเลย
ยาพ่อไหน อ๋อ
มันต้องคืออะไร พุทธโมอาจารย์สาครหนอตั้งแต่ไม่ชื่อเมื่อกี้
อ๋อ กุฏิพระอาจารย์สาครนั่นคือยังบ่แล้ว
เออไม่มีมุตะอันนี้
ไม่มีช่างมาสัน
อาจารย์เสียงก็ไม่มีเวลา
โอ้ ช่างก็ไม่มีเวลาอีก เดี๋ยวจะพาไปดูป้ายข้างหน้านะคะ นี่คือกุฏิของหลวงพ่อที่ ของหลวงพ่อเมื่อกี้นะคะ นี่เลยกุฏิท่านนะคะ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ เช้าๆอยู่รู้สึกว่า <laughs> สมองเบลอสักหน่อยนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ เออเนาะ น่าจะยุงเยอะทีเดียวนะคะเนี่ย นี่นะคะ กุฏิท่าน แต่ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ อยู่แบบสมถะนะคะ ตั้งใจมากเลย ตื่นตั้งแต่ตี 4 ครึ่งนะคะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ ไปบิณฑบาตอยู่ไสคะเนี่ย
นั่นเส้นโนนหอมนั่นน่ะ
โนนหอมนี่บ่ อ๋อ
นั่นมันไม่จุโนนหอมนะ จุนั่นเมื่อกี้สามแยก
สามแยกเนาะ
ยายบัวสาตัวโต
นึกว่าไปอยู่กุสุมาลย์พุ้น ไกลขนาดได้กุสุมาลย์นะ ไกลเติบอยู่
ตาเลี่ยมมันต้องเส้นจุโนนหอมเนาะ โอ้ย พอซ้ำนั่นก็ซ้ำนะ
อ๋อ ซ้ำนี่ก็ฉันได้แล้วเนาะ เอาแบบบ้านๆเฮา
ก็ได้ไหม
ค่ะ โอ้ ไม่ออก โปะเจียขนาดไม่ออกเลยเนาะ แต่งตัวบ่ไม่ออกเนี่ย
เออ น่ะ เปิดอยู่ลงไป
เอ้ย
เดินก็ที่ลงเลย
ค่ะ
แต่ว่าสมมติเราไปเปิดอยู่แล้วไปอยู่
<laughs> แม่นได้
โรคไปแล้ว
โอ้ เนาะ ไม่ออกโรคหลาย มาช้าไป ที่ถ้าเกิดเลย 8 โมงนี่แสดงว่าเพิ่นบ่มาแล้ว ไม่ออกแม่นบ่คะ
7 โมงเลยนะ ลุง
7 โมงเนาะ
ลุงสู้
อ๋อ ลุงสู้เพิ่นก็หะก็มาไป
ลุงสู้เราเผื่อเราสิปันเออที่นั่นเนาะ
ค่ะ
นอกจากเขาปุ๊โจะก็สมบูรณ์เท่าเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
มาห้อย
เดี๋ยวรอแม่ออกก่อนนะคะ
มอนเออเทเลย
รอแม่ออกก่อนเนาะค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าเพชรต่อ